สวัสดีครับ จดหมายจากฮอกวอตส์จะส่งถึงมือพ่อมดแม่มดรุ่นเยาว์โดยไปรษณีย์นกฮูก ก่อนพวกเขาจะอายุครบ สิบเอ็ด ปี ยกเว้นในกรณีถ้านักเรียนเกิดจากครอบครัวมักเกิลไม่เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของโลกผู้วิเศษ จดหมายตอบรับจะถูกนำมาส่งโดยศาสตราจารย์ และเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนโดยตรง ที่ต้องนำจดหมายมาส่งด้วยตัวเอง ก็เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกหลานของพวกเขาอย่างกระทันหัน และอธิบายให้พวกเขาเข้าใจเกี่ยวกับสังคมผู้วิเศษที่ถูกปกปิดไว้ นอกจากนั้นเจ้าหน้าที่และศาสตราจารย์จะคอยช่วยเหลือพ่อแม่ในการเตรียมตัวเพื่อเข้าเรียนโรงเรียนพ่อมดแม่มด ดูแลทุกเรื่องจนไปถึงเรื่องของการซื้ออุปกรณ์การเรียน เอาละครับ เมื่อได้รับจดหมายจากฮอกวอตส์แล้ว เข้าใจโลกของผู้วิเศษแล้ว ต่อไปนี้คือ สิบ สิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับวันแรกที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มด และเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ แต่ก่อนที่จะไปดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
You're a wizard, Harry.
I'm a what?
A wizard, and a thumping good un, I'd wager.
ตั๋วรถไฟ Hogwarts Express นักเรียนปีหนึ่งทุกคนต้องมีตั๋วรถไฟ Hogwarts Express เพื่อใช้ในการเดินทางจากสถานีรถไฟ King Cross ไปยัง Hogwarts ไม่มีตั๋วก็ไม่มีทางไปที่ Hogwarts ได้ ดังนั้นตั๋วรถไฟ Hogwarts Express จึงถูกจัดให้เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆครับ สำหรับผู้ที่เกิดจากครอบครัวผู้วิเศษ ตั๋วรถไฟจะถูกส่งตามมาทีหลังจดหมายตอบรับเข้าเรียน ส่วนใครที่เกิดจากครอบครัวมักเกิลหรือในกรณีอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเป็นพิเศษ เจ้าหน้าที่และอาจารย์จะนำตั๋วรถไฟมาให้พวกเขาด้วยตัวเอง แฮร์รี่พอตเตอร์มีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับชานชาลาหมายเลขเก้าเศษสามส่วนสี่ที่ระบุไว้บนตั๋ว ถึงแม้ตอนที่แฮกริดยื่นตั๋วให้แฮร์รี่และบอกกับเขาว่าทุกสิ่งที่แฮร์รี่จำเป็นต้องรู้อยู่บนตั๋วหมดแล้ว ทั้งวันเวลา สถานีรถไฟ และชานชาลา แต่แฮกริดกลับไม่ได้บอกเรื่องของทางเข้าวิเศษไปยังชานชาลาหมายเลขเก้าเศษสามส่วนสี่แต่ก็ยังโชคดีที่ตอนนั้นแฮร์รี่ได้รับน้ำใจจากความช่วยเหลือของครอบครัววิสลีย์ ว่าไงถึงแล้วไอ้หนู ชานชาลาที่เก้าแล้วก็ชานชาลาที่สิบ ชานชาลาของแกก็ต้องอยู่ตรงกลางสิ แต่ไม่เห็นมี ยังไม่ได้สร้างมั้งไอ้หนู เรียนให้สนุกนะ ลุงเวอร์นอนบอก ยิ้มย้อยิ่งกว่าเก่า เขาจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก แฮร์รี่หันหลังกลับไปดู ก็เห็นพวกเดอร์สลีย์ขับรถออกไป ทั้งสามคนหัวเราะกันยกใหญ่ ศิลาอาถรรพ์บทที่หก การเดินทางจากชานชาลาหมายเลขเก้าเศษสามส่วนสี่
But Hagrid, there must be a mistake. This is platform nine and three quarters. There's no such thing, is there?
ยังไม่ทราบแน่ชัดว่านักเรียนปีอื่นๆที่ไม่ใช่ปีแรกจำเป็นที่จะต้องมีตั๋วรถไฟ Hogwarts Express นี้หรือไม่ เนื่องจากรายละเอียดของสถานที่และวันเวลาการออกเดินทางจากชานชาลาไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงครับ เงินค่าขนมระหว่างเดินทางบนรถไฟด่วนฮอกวอตส์ รู้หรือไม่ครับว่านักเรียนฮอกวอตส์ต้องใช้เวลาเดินทางจากสถานีรถไฟคิงครอสไปยังฮอกวอตส์ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบนรถไฟด่วนฮอกวอตส์เอ็กเพรสจึงจำเป็นที่จะต้องมีรถเข็นขายอาหารและขนมพ่อมดเผื่อไว้สำหรับใครที่เกิดหิวกลางทาง การมีเงินสดสักเล็กน้อยติดตัวไปด้วยเมื่ออยู่บนรถไฟจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นครับ ด้วยความที่แฮร์รี่ไม่เคยมีเงินซื้อขนมมาก่อน แต่ตอนนี้เขากลับมีเงินและทองเต็มกระเป๋า พร้อมเปย์กับขนมบนรถเข็นที่มากมาย และเขาก็ไม่อยากพลาดอะไรไปสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่เม็ดทุกรสของเบอร์ตี้บอท กบช็อกโกแลต น้ำฟักทอง ไม้กายสิทธิ์รสชะเอม และของแปลกๆอีกมากมาย โดยในวันแรกบนรถไฟ แฮร์รี่ใช้เงินกับขนมเหล่านั้นไปทั้งสิ้น สิบเอ็ด ซิกเกิลกับ เจ็ด คนุต และใครจะไปรู้ครับว่าการใช้เงินกับขนมมากมายของแฮร์รี่จะทำให้เขาได้พบเจอกับเพื่อนที่ดีที่สุดอย่างรอนวีสลีย์
We'll take the lot. Whoa.
ไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์ถือเป็นเครื่องมือตัวกลาง ทำหน้าที่ในการดึงพลังเวทมนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดและดีที่สุดออกมาจากตัวของพ่อมดแม่มด เพราะฉะนั้นมันคงเป็นเรื่องที่น่าอายมาก ถ้านักเรียนปีหนึ่งจะมาที่ฮอกวอตส์โดยไม่มีไม้กายสิทธิ์ และการยืมไม้กายสิทธิ์ของคนอื่นมาใช้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ นั่นก็เพราะว่าไม้กายสิทธิ์เลือกพ่อมดนั่นเอง ดังนั้นพ่อมดแม่มดมือใหม่ทุกคนควรจะต้องมีไม้กายสิทธิ์ไว้ในครอบครองคนละหนึ่งด้าม ตามที่ระบุไว้ชัดเจนในลิสต์รายการของที่ต้องใช้ที่แนบมากับจดหมายตอบรับการเข้าเรียน และร้านขายไม้กายสิทธิ์ที่ดีที่สุดมีอยู่ร้านเดียวในอังกฤษครับ นั่นก็คือร้านของโอลิเวนเดอร์ที่ตรอกไดแอกอน ไม้กายสิทธิ์ของโอลิเวนเดอร์ทุกอันมีสารศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังอยู่ในแกนคุณพอตเตอร์ เราใช้ขนของยูนิคอร์น ขนหางของนกฟีนิกซ์ และเอ็นหัวใจมังกร ไม่มีไม้อันไหนของโอลิเวนเดอร์ที่เหมือนกันเลย เช่นเดียวกับที่ไม่มียูนิคอร์น มังกร หรือนกฟีนิกซ์สองตัวที่เหมือนกัน และแน่นอน คุณจะเอาไม้กายสิทธิ์ของพ่อมดคนอื่นมาใช้งานได้ไม่ดีเท่าหรอก โอลิแวนเดอร์พูด ศิลาอาถรรพ์ บทที่ห้า ตรอกไดแอกอน
Give it a wave.
เครื่องแบบฮอกวอตส์ ในจดหมายตอบรับจากฮอกวอตส์จะมีกระดาษหนาสีเหลืองนวลแผ่นที่สอง ที่ส่วนใหญ่ไม่มีใครสนใจ ในนั้นจะระบุสิ่งของจำเป็นทั้งหมดของนักเรียนปีหนึ่ง ซึ่งอันดับแรกในรายการก็คือชุดนักเรียนจากฮอกวอตส์ดังต่อไปนี้ครับ เครื่องแบบสำหรับนักเรียนปีหนึ่ง หนึ่ง เสื้อคลุมปฏิบัติการแบบเรียบสามชุดสีดำ สอง หมวกแหลมไม่มีลายสำหรับใส่เวลากลางวันสามใบสีดำ สาม ถุงมือป้องกันหนึ่งคู่ หนังมังกรหรือใกล้เคียง สี่ เสื้อคลุมหน้าหนาวหนึ่งตัว สีดำ ใส่รัดสีเงิน และโปรดทราบว่าเสื้อผ้านักเรียนทุกตัวต้องติดป้ายชื่อ ซึ่งเครื่องแบบของฮอกวอตส์หาซื้อได้ที่ร้านเสื้อคลุมสำหรับทุกโอกาสของมาดามมัลกินที่ตรอกไดแอกอนครับ สัตว์เลี้ยง นักเรียนปีหนึ่งทุกคนได้รับอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงสามชนิดติดตัวมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นนกฮูก แมว และคางคก ถ้าใครอยากได้นกฮูก ก็ต้องไปที่ร้านนกฮูกไอลอฟส์ที่นั่นมีนกฮูกมากมายหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งแน่นอนว่านกฮูกเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีประโยชน์มากที่สุดครับ ที่ชัดๆเลยก็คือการทำหน้าที่เป็นไปรษณีย์นกฮูก ถ้านักเรียนคนไหนไม่มีนกฮูก ก็ต้องไปใช้นกฮูกโรงนาของฮอกวอตส์ สัตว์ชนิดที่สองก็คือแมวครับ ที่ตรอกไดแอกอนหาซื้อแมวได้ที่ร้านขายสัตว์วิเศษ เหมือนที่เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ได้ครุกแชงมาจากที่นั่น และสามก็คือคางคก สัตว์เลี้ยงที่ได้รับความนิยมน้อยที่สุด เนวิลลองบัตทอมเป็นเจ้าของเทรเวอร์ คางคกที่ปู่น้อยอัลจี้ซื้อให้เขาเป็นของขวัญ หลังจากที่เนวิลแสดงพลังเวทมนต์ให้ทางครอบครัวเห็น เพราะก่อนหน้าที่จะเข้ามาเรียนที่ฮอกวอตส์ ครอบครัวลองบัตทอมเกือบจะถอดใจ และเกือบเชื่อกันแล้วว่าเนวิลอาจจะเป็นสควิบก็ได้ ฉันยังไม่ได้ของขวัญวันเกิดให้เธอเลยแฮร์รี่ ฉันจะหาสัตว์เลี้ยงให้เธอ ไม่ใช่คางคกนะ คางคกน่ะ ตกแฟชั่นไปตั้งหลายปีแล้ว เธอต้องถูกเพื่อนๆหัวเราะเยาะแน่ และฉันก็ไม่ชอบแมว มันทำให้ฉันจาม ฉันหานกฮูกให้เธอดีกว่า เด็กทุกคนอยากได้นกฮูกกันทั้งนั้น มีประโยชน์เหลือหลาย ใช้ส่งจดหมาย แล้วก็ทำอะไรได้อีกเยอะ แฮกริดพูด ศิลาอาถรรพ์ บทที่ห้า ตรอกไดแอกอน
The House Cup. Trevor!
หนังสือเรียน มาเรียนหนังสือก็ต้องมีหนังสือเรียนใช่ไหมครับ นอกจากภาคปฏิบัติแล้ว นักเรียนปีหนึ่งทุกคนก็ต้องแม่นในเรื่องทฤษฎีด้วยเหมือนกัน ใน list รายการหนังสือเรียนที่นักเรียนปีหนึ่งต้องมี จะประกอบไปด้วย ตำราคาถามาตรฐานปีหนึ่งโดยมิรันดากอชฮอก ประวัติศาสตร์เวทมนต์โดยบาทิลดาแบ็กช็อต ทฤษฎีเวทมนต์โดยอดัลเบิร์ตวัฟฟลิง คู่มือแปลงร่างเบื้องต้นโดยเอเมริกสวิช สมุนไพรและเห็ดราวิเศษพันชนิดโดยฟิลิดาสปอร์ ยาวิเศษและยาพิษโดยอาเซเนียสจิกเกอร์ สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่โดยนิวสคามันเดอร์ พลังมืด คู่มือป้องกันตนเองโดยเควินติน ทริมเบิล ซึ่งหนังสือที่กล่าวมาทั้งหมดสามารถหาซื้อได้ที่ร้านตัวบรรจงและหยดหมึกครับ หม้อใหญ่และอุปกรณ์การเรียนอื่นๆ แน่นอนว่าไม้กายสิทธิ์ด้ามเดียวยังไม่เพียงพอสำหรับนักเรียนปีหนึ่งของฮอกวอตส์ครับ โดยเฉพาะในคาบเรียนวิชาภาคปฏิบัติต่างๆ อย่างเช่นวิชาปรุงยาของศาสตราจารย์เซเวอรัส สเนป
There will be no foolish wand waving or silly incantations in this class.
อุปกรณ์การเรียนเพิ่มเติมอื่นๆ ที่จำเป็นสำหรับนักเรียนที่เข้าใหม่มีดังนี้ครับ หม้อใหญ่หนึ่งใบ แบบดีบุกผสมตะกั่วขนาดมาตรฐานเบอร์สอง ขวดแก้วหรือขวดเจียระไนหนึ่งชุด กล้องส่องทางไกลหนึ่งกล้อง ตาชั่งทองเหลืองหนึ่งชุด และสุดท้ายก็คือหีบใส่ของทั้งหมดที่ซื้อมาจากตรอกไดแอกอน ส่วนใหญ่นักเรียนปีหนึ่งทุกคนต้องซื้อหีบใบใหม่ครับ แต่ก็อาจจะมีข้อยกเว้นอย่างเช่นครอบครัววิสลีย์ที่มีพี่น้องหลายคน ยกตัวอย่างเช่นรอนวิสลีย์เขาจำเป็นที่จะต้องใช้หีบใบเก่าของพี่ชาย ปากกาขนนก หมึก และกระดาษ นักเรียนปีหนึ่งทุกคนจะมีแค่ไม้กายสิทธิ์ หนังสือเรียน และหม้อใหญ่ไม่ได้นะครับ พวกเขาต้องมีปากกาขนนก หมึก และกระดาษด้วย เพื่อเอาไว้ใช้เขียนเรียงความในวิชาต่างๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เอาไว้เขียนจดหมาย ส่งไปรษณีย์นกฮูกถึงครอบครัว และเพื่อนฝูง สิ่งที่นักเรียนปีหนึ่งไม่ได้รับอนุญาต ในรายการสิ่งของจำเป็นสำหรับนักเรียนปีหนึ่ง มีหมายเหตุด้านล่างระบุไว้ว่า ผู้ปกครองโปรดทราบว่า นักเรียนปีหนึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้มีไม้กวาดของตนเอง ซึ่งวิชาการบินกับมาดามฮูช นักเรียนปีหนึ่งจะต้องใช้ไม้กวาดชูตติ้งสตาร์ ไม้กวาดแข่งขันรุ่นมาตรฐานที่ถูกที่สุดที่ฮอกวอตส์ได้เตรียมไว้สำหรับนักเรียนปีหนึ่ง แต่ก็อย่างที่รู้กันครับ แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นข้อยกเว้นพิเศษ เมื่อเขาได้เป็นซีเกอร์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากนั้นศาสตราจารย์มักกอนนากัลจึงซื้อไม้กวาดนิมบัส สองพัน ให้กับเขาเป็นของขวัญ นอกจากที่นักเรียนปีหนึ่งจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีไม้กวาดเป็นของตัวเองแล้ว นักเรียนปีหนึ่งยังไม่สามารถลงเรียนวิชาพยากรณ์ศาสตร์ วิชามักเกิลศึกษา วิชาอักษรรูนโบราณ วิชาดูแลสัตว์วิเศษ และวิชาตัวเลขมหัศจรรย์ ซึ่งทั้งห้าวิชานี้ นักเรียนจะต้องขึ้นปีสามก่อน ถึงจะสามารถเลือกวิชาเรียนเพิ่มเติมได้ รวมถึงหลักสูตรการหายตัวและการเล่นแร่แปรธาตุ นักเรียนปีหกขึ้นไปเท่านั้นครับ ถึงสามารถเรียนได้ เปิดใจ รับฟัง มีน้ำใจ และกล้าหาญ แฮกริดบอกให้แฮร์รี่เป็นตัวของตัวเองที่ฮอกวอตส์ ซึ่งก็เป็นคำแนะนำที่ดีทีเดียวครับ การเปิดใจให้กว้าง รับฟัง และมีน้ำใจกับเพื่อนๆผู้วิเศษใหม่ๆ ตลอดจนเพื่อนที่อยู่ร่วมกันในบ้านที่ถูกคัดสรร มันจะทำให้เรามีโอกาสเจอเพื่อนที่ใช่อย่างแน่นอนครับ เหมือนกับที่แฮร์รี่มีน้ำใจกับรอน เข้าใจและรับฟังเฮอร์ไมโอนี่ จนในที่สุดทั้งสามคนก็กลายเป็นเพื่อนซี้ คอยช่วยเหลือกันและกันเสมอมา แต่สามอย่างนี้ยังไม่พอนะครับ นักเรียนปีหนึ่งต้องมีความกล้าหาญด้วย การที่ต้องเข้ามาอยู่ในโลกของผู้วิเศษ ซึ่งก่อนหน้านี้บางคนไม่เคยได้ยินและรู้จักมาก่อน ความกล้าหาญเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่จะทำให้อยู่รอดปลอดภัยในฮอกวอตส์ ไหนจะต้องเจอกับวิชาเรียนโหดๆ อาจารย์บางคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ นี่ยังไม่นับภารโรงขี้โมโห และพวกผีที่อยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งในปราสาท อย่างเช่นผีหัวเกือบขาด ผีจอมโหดอย่างบารอนเลือด และผีโพโตไกส์จอมแกล้งอย่างพีปส์ ดังนั้นครับ การเตรียมพร้อมและความกล้าหาญจึงเป็นสิ่งสำคัญเมื่ออยู่ที่ฮอกวอตส์ ใครจะไปรู้ครับว่าวันดีคืนดี เราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับโทรภูเขา ลงไปที่ระเบียงทางเดินชั้นสาม และพบกับหมาสามหัว หรือถูกกักบริเวณโดยการเข้าไปสำรวจป่าต้องห้ามที่เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายกับแฮกริด ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ฮอกวอตส์ครับ
The forest? I thought that was a joke. We can't go in there. Students aren't allowed.
และทั้งหมดนี้ก็คือ สิบ สิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับวันแรกของนักเรียนปีหนึ่งที่ฮอกวอตส์ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โลกเวทมนต์ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ